นา68มากรรมฐาน7วัน ช่วงวัน2วันก่อนกลับมีสภาวะธรรม ที่ทำให้รู้สึกเป็นทุกข์และตกใจ คือระหว่างนั่งสมาธิจู่ๆมีคำด่าสบถว่า ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพยิ่ง เสียงก้อง อยู่ดีมันก็โผล่ขึ้นมาเนี่ยจิตที่มัน ถ้าคุณไม่ฝึกไม่เตรียมกายเตรียมใจคุณจะเจอพวกนี้ถ้าเผลอเนี่ยจะใจร้อนใจบ่นแล้วก็โดยนิสัยเราขี้บ่นขี้อะไรไอ้พวกนี้จะขึ้นมามันบอกมันสะท้อนตัวคุณ นะครับ ไม่สามารถคุมจิตได้ทำให้ออกจากสมาธิน้ำตาไหลเสียใจเพราะรู้สึกผิดบาป มันคืออะไรครับพระครูเสียงก้องในจิตใต้สำนึก มันบวกกับจริตของเรานิสัยอุปนิสัยของเรา คุณต้องกลับมาที่นี่วิธีแก้คือรู้หนอรู้หนอ นะครับถึงบอกว่าปัจจุบันจึงสำคัญไม่งั้นคุณจะโดนในพวกนี้ขึ้นมากวนคุณตลอด ปัจจุบันเกิดดับรูปนามพระไตรลักษณ์ เราไม่ใช่คนเมื่อวาน คุณจะได้กลับมาหนักแน่นครับไม่งั้นคุณจะถูกหลอนด้วยไอ้ ความทรงจำแล้วก็จริตของคุณที่มันผสมกัน โยมผู้หญิงหลุดจากตัวนี้ยากครับ เพราะคุณไม่ได้ฝึกเตรียมใจเตรียมกายเตรียมใจ คุณจะแก้ยากเลยครับบางทีอาตมาอยากจะตอบนะแต่ว่าเขากำลังทุกข์ ถ้าตอบไม่ดีมันเหมือนไปซ้ำเขา นะครับถ้าอารมณ์ดีๆคุณฟังคุณจะอ๋ออะไรอย่างเงี้ยเห็นจุดอ่อนตัวเรา แต่ถ้าคุณไม่ดีคุณกำลังวิตกจริตกังวลเนี่ยคุณก็นึกว่า เราผิดแล้วเราแก้ไม่ได้มันอยู่ในอารมณ์ นะครับ คุณไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับมันเป็นเรื่องของ ตัวหลอกอะ ตัวจิตใต้สำนึกมันหลอกพอหลอกแล้วรู้หนอรู้หนอคุณตั้งสติเราไม่ใช่คนเมื่อวาน มันจะเป็นแค่หลอก แต่ถ้าคุณตั้งสติไม่ได้คุณฟื้นไม่ได้มันจะจากหลอกจะกลายเป็นหลอนมันจะเป็นความจำที่หลอนคุณตลอดที่คุณมานั่งร้องไห้เสียใจมันผุดขึ้นมานิดเดียว อะไรที่มันแสลงใจมันเตรียมผุดขึ้นมาแหย่คุณแน่ครับ พอเข้าจิตตานุปัสสนาคุณรับไม่ไหวอะ แต่ถ้าคุณบอกเห็นหนอเสียงหนอกลิ่นหนอรู้หนอเราไม่ใช่คนเมื่อวาน เราเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่มันจะได้เฮ้ยเราไม่ใช่คนเมื่อวานทำผิดทำถูกชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเคลียร์ ใช้ความดีทดแทนไปและยิ่งคุณไม่มีเจตนาด้วยทำโดย โดยแบบ นิสัยอะ เจตนาไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นคุณเรื่องกฎแห่งกรรมเบาอโหสิกรรมได้ครับแต่ความทรงจำเนี่ยมันไม่ได้บอกว่า มันเหมือนกับเรามีเจตนามันไปย้ำคุณตัวนั้น แล้วคุณแก้ไม่ทันน่ะคุณรู้ไม่ทันว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ เรายังเด็กยังไอ้นนไอ้นี่ด้วย นะครับเราไม่มีความรู้อะไรพวกนั้นเราก็เล่นตามใจตัวเองไป พระที่เป็นเกจิได้ต้องผ่านอารมณ์นี้ทุกองค์ครับ ถูกหลอนมาทุกองค์ครับแล้วจนแยกได้ว่าเฮ้ย มันจบไปแล้วผ่านไปแล้วก็โหสิกรรมก็ยอมใช้ นะครับ ดังนั้นคุณเตรียมตัวไว้ได้นะฝากพวกกรรมฐานทั้งโยมชายโยมหญิงไหม เตรียมตัวพวก มนุษย์ด้วยกันนี่แหละ ชอบข่มชอบกดดันชอบอะไรพวกนี้ ชอบอย่างเงี้ยคุณก็คบยิ้มยิ้มไปเขาเลยแบบไอ้นี่มันคุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับเดี๋ยวมันจะมี ข่มแล้วนะเดี๋ยวมีคนที่เหนือฟ้ายังมีฟ้ามันจะมีคนมาข่มไอ้นี่อีกทีแทนเรา แล้วไปดูเดี๋ยวบางทีมันหงอกับบางคนมาข่มกับบางคน คุณไม่ต้องไปยุ่งกับ พวกมนุษย์พวกนี้เลยครับเจองานแล้วก็เลิก ถ้าคุณไม่มีกรรมฐานคุณก็จะคิดเหมือนเจ้าคืนน่ะ บอกได้เลยนะครับโยมผู้ชายนะครับอย่าพลาดตัวนี้ ถ้าคุณฝึกผ่านอารมณ์ตัวนี้ได้คุณเป็นเกจิเลยนะครับ เพราะพระเกจิทุกองค์ต้องผ่านอารมณ์นี้ อารมณ์อยากเอาชนะ นะครับฝากโยมผู้ชายไว้เลยนะครับโยมผู้หญิงอาจจะยากหน่อย นะครับ นะขอบคุณมากที่ถามนะ คุณคุมได้ครับ ถ้าอายุคุณยังไม่มากเนี่ย นะครับคุณยังเป็นลูกน้องอยู่เดี๋ยวพออายุมากประสบการณ์ปุ๊บคุณเป็นหัวหน้าแล้วคุณจะ เหมือนหัวหน้าคุณหรือเปล่า หรือฉันจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว